ในในตอนนี้ในหัวมีแต่เพลงเหงาเหมือนกันไหมในคืนนี้
อีกนาทีเดียวใช่ไหม โอ้
อุ้ยไอ้เหี้ย
อ้ย ขอโทษครับ ซ่อมไหมครับ
ขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับ ขอโทษนะครับ
ครับผม ต้องซ่อมของกูด้วยเนี่ย
ทุกคน นี่เราเข้าไปดีปะ ดีใจด้วยนะอ้วนจีเจอที่ได้ดูโลกใบใหม่ จอดก่อนละกันรอมันออกมาแล้วค่อยเข้าไป
เดดันดาดีได
กี่นาทีนะครับคนดู
อ่ะเข้าไป
โอ้ยเยอะเลยอ่ะ
ไม่เหงานะ เหมือนเน็ตจะเอ๋อนะตอนเนี้ยเอาดี เออเน็ต
ใช่เหรอ
เน็ตหนูเอ๋อแล้วทุกคนดูดิ เห็นป้าไม่มีเบอร์โทรศัพท์แล้วแต่ต้องนะ น่าจะต้องเตรียมตอมอแล้วทุกคน